ตัวต่อมานะคะ จะเป็นขวดเล็กๆนิดนึง เล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆนะคะ นี่เห็นไหม อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของ GOSEN เช่นกันนะคะ ตัวนี้เรียกว่ารากไม้ ตัวนี้คือรากไม้นะคะ ตัวนี้ปริมาณ 12 ml แต่คุณภาพคือดี ตัวนี้นะคะ ปลายผมที่ช็อต สามารถใช้เพียวๆได้เลยนะคะ ใช้เพียวๆได้ผสมในน้ำได้ แช่ปลายผมในน้ำได้ ขวดนี้ไม่ต้องใช้หมดในครั้งเดียวนะ แบ่งๆใช้ได้นะ ใส่ในฟอกกี้ได้นะคะ แล้วก็ฉีดที่ปลายผมบล็อกไว้ให้มันช็อตไม่ให้มันเสีย แต่ถ้าเราเจอลูกค้าปลายผมที่มันช็อตมา ช็อตเลย แบ่งผม แล้วก็ป้ายตัวเนี้ย บนเส้นผมเลยค่ะ ป้ายเสร็จ ป้ายจนหมดหัวนะ ป้ายจนหมดเลยนะคะ จากนั้นเป่าผม เป่าผมเสร็จแล้วทำไง ไดๆนิดนึง ให้มันคลายตัว หรือ ลงตัวนี้เสร็จแล้ว ตามด้วยเคราตินสดทับได้เลย เคราตินสดมันจะช่วยบำรุงนะคะมันจะทำให้ผมดีขึ้น ลงตัวนี้ไปก่อน ตัวรากไม้ไปก่อน แล้วก็ทับด้วยเคราตินสด ทำการไดหนีบ ลอนปลายผมที่มันช็อตๆช่วยได้ค่ะ และที่สำคัญ ใครที่มีปัญหาที่อยากยืดผมมาแล้วโคนผมหัก ใครที่เคยยืดผมมาแล้วโคนผมหักนะคะ ตัวรากไม้นะคะ สามารถช่วยได้ แต่ต้องมีความยาวขึ้นมาหน่อยนึงนะ หน่อยนึงนี่คือประมาณ1นิ้วนะคะ อะไรที่มันหักไปแล้วขาดไปแล้วปล่อยไป แต่อะไรที่มันยังเป็นตออยู่ที่เรากดไปแล้วแบบทำไมยืดผมมาแล้วมันเป็นตอจังเลยอะไรอย่างเงี้ย ที่มันยังไม่ขาดนะคะ ตัวรากไม้ช่วยได้ จับโคนผมขึ้นมานะคะ ตรงนะ คือถ้าตรงเนี้ยตรงกลางกระหม่อมมันเป็นตรงอย่างเงี้ยโคนผมมันต้องตรงก็ต้องตรงนะ ตามองศาของเส้นผมนะคะ นี่ตามนี้ ผมตรงนี้ก็ต้องตามนี้แบบนี้ตามนี้ประมาณนี้นะคะ ก็นี่เลย เราก็จึ๊บนิดนึง แล้วก็นวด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 เกี่ยเกี่ยทาทาทา นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ใช้ตัวหนีบ ใช้ไฟนะ นุชแนะนำว่า 160 180 ก็พอ ไม่อยากให้ใช้ไฟเยอะกว่านี้นะ แต่ถ้าตัวหนีบของใครความร้อนมันได้ต่ำกว่า 160 ก็ประมาณ 150 140 ก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็คือนี่ ใช้ตัวนี้เพียวๆก็ได้ หรือจะใช้ควบคู่การทำเคราตินสดก็ได้ แต่สำหรับนุชถ้านุชจะแก้ผมหักให้กับลูกค้านุชจะใช้2ตัวด้วยกัน คือตัวรากไม้กับเคราตินสดนะคะ เอาตัวรากไม้ทาไปก่อน นะคะ ทาไปก่อนแล้วก็เอาไดร์เอาแปรงกลมดึงนิดนึงแล้วก็เอาไดร์เป่า นิดนึง แต่ไม่ต้องใช้ลมร้อนมากนะ ลงกลางๆนะคะ แล้วก็เอาเคราตินสดทับนะคะ เคราตินสดไปป้ายไปนวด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 นะคะ ทิ้งไว้ 30 นาที พอครบเวลาแล้ว เอาแปรงไดร์ดึง ดึง ดึง จากนั้นค่อยๆหนีบ หนีบใช้ไฟอ่อน ย้ำๆได้ค่ะ ใช้ไฟอ่อนแล้วย้ำๆได้ค่ะ เพื่อให้มันคลายตัวนิดนึงนะคะ แล้วรอยหักมันก็คือจะดีขึ้น มันจะว่าไม่ใช่แบบดีขึ้นแบบ 100% เลยนะ ประมาณ 70-80% แล้วประมาณ 3 เดือนหรือ 2 เดือนก็ได้คุณมาทำย้ำอีกทีหนึ่งทำประมาณครั้งหรือ 2 ครั้งเนี่ยมันก็คือจะดีขึ้นนะคะ แต่ถ้าไหนที่มันหักไปแล้วอ่ะมันขาดไปแล้วอ่ะก็ต้องทำใจนะทำอะไรไม่ได้แล้ว คือที่แนะนำว่าให้มันยาวมา1นิ้วเพราะอะไรปะเพราะว่าถ้าสั้นๆอยู่อ่ะมันหนีบผมไม่ได้ค่ะ มันใช้ตัวหนีบหนีบไม่ได้ แต่ถ้าใครมีตัวหนีบแบบเล็กๆอะประมาณ 1 นิ้วอ่ะ1นิ้วหรือครึ่งนิ้วอ่ะ ถ้าหนีบถนัดก็คือหนีบได้นะคะ ถ้าสามารถใช้ได้แต่ส่วนมากนุชจะแบบว่าให้มัน1นิ้วก่อนเกือบๆ1นิ้วก่อนนุชก็จะทำให้เพราะว่าตัวหนีบมันก็จะหนีบได้ ดึงผมอะไรได้ง่ายกว่านะคะ คือถ้ามันขาดแล้วต้องทำใจค่ะ เราก็มารักษาผมที่มันยังไม่ขาดยังไม่ร่วงไปดีกว่านะคะนั่นแหละมันก็จะช่วยได้ มีติดร้านไว้ดีนะสำหรับใครที่ยืดผมให้กับลูกค้าแล้วมันช็อตนะคะ แล้ว ผมหักโคนนะคะ และถ้าเจอลูกค้าที่แบบอยากต้องการแก้ไขโคนผมที่หักนะคะ ก็ทำตามนี้ได้เลยนะคะ ตัวรากไม้ช่วยได้ปลายผมช็อตนะคะ ช่วยได้ แต่ต้องบอกลูกค้านะว่าต้องทำควบคู่กับการทำเคราตินสดนะคะ ถึงจะช่วยได้เยอะนะคะ มันถึงจะคลายได้เยอะ คือมันช่วยได้เยอะจริงๆอะถ้าทำตัวเดียวอะช่วยได้ไหมช่วยได้ แต่มันจะแบบว่ายังไม่แบบ 100% หรือว่าดีขึ้นเลยนะคะ แนะนำว่าทำควบคู่กันจะดีกว่า ตัวรากไม้แล้วนวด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 ให้มันคลายตัวลง แต่พอช็อตอะค่ะ ผมมันจะรู้สึกแข็งขึ้น หรือว่าผมที่มันแบบ เปื่อยๆอะค่ะ ที่มันแบบดึงแล้วแบบหนังยางอะค่ะ ถ้าเราทาตัวรากไม้ไปนะแล้วลองดึงดู มันจะไม่ยืดแหละ มันจะแข็ง มันจะตึงมันตึงแค่นั้นแต่ที่เรายืดยืดเงี้ย มันจะแข็งได้แค่นั้นได้แค่นั้นมันจะมีความแข็งขึ้นซึ่งผมมันจะแข็งขึ้น แข็งและแรงขึ้นนั่นแหละ ตัวรากไม้อะช่วยได้ มีติดร้านไว้นะคะ ดีที่สุด นุชบอกไปแล้วนะว่านุชทำให้กับลูกค้าแบบไหนบ้าง ว่ายังไงก็ลองเอาไปทำตามดูนะคะ อันนี้คือช่วยได้จริงๆ เพราะว่าฉันทำให้กับลูกค้าอยู่